สวัสดีครับวันนี้เรามาดูกันว่าฟาร์มสนามไหนง่ายและได้ตังค์ไว โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำ3สนามคร่าวๆง่ายๆ สนามแรกเราไปกันเลยที่ไหนวะอเมริกานะครับสนาม Special Stage Route X สนามนี้นั่นเองข้อดีของสนามนี้คือง่ายเหยียบอย่างเดียวปล่อยจอยวิ่งตรงยาว เราก็ใช้เวลาประมาณ 4 นาที 40 วิโดยประมาณ ถ้ารถไวหน่อยก็อยู่ประมาณสัก30 35 อะไรประมาณนี้ หรือเราจะกดไนตรัสให้มันไวขึ้นก็ได้เร่งเวลาหน่อยก็จะได้เงินประมาณ 45,000 เราจะได้เงินจากการที่เราไม่ไปชนชาวบ้านอีก 50% นั่นเอง โอเค สนามนี้สำหรับคนขี้เกียจเหยียบแล้วปล่อยจอย สนามถัดไปที่จะแนะนำก็คือ High Speed Ring สนาม GT ครับสำหรับรถ Group 4ถ้าชนะสนามนี้จะได้เงินรางวัล 65,000 ถ้าชนะโดยที่ไม่ชนชาวบ้านก็จะได้เพิ่มอีกกลายเป็น 97,000 นั่นเอง ทีนี้วิธีการเล่นสนามนี้ใช้รถที่เราชอบนะเช่นผมใช้คันนี้ ทีนี้ trick นิดนึงก็คือให้ใช้ยาง Racing Hard นะ เพราะว่ามันจะทำให้ค่า PP ต่ำลงกว่าการใช้ยาง soft เพราะว่าถ้าเราใช้ยาง soft เนี่ย PP มันจะสูงแล้วเราจะดันแรงม้าได้ต่ำเพราะฉะนั้นให้เราใช้ยาง hard แล้วเราจะมาเพิ่มกำลังเครื่องได้มากกว่าการใช้ยาง soft สนามนี้มันเป็นสนามทางตรงซะส่วนใหญ่โค้งความเร็วสูง เพราะฉะนั้นเราจะเน้นความเร็วเราจะไม่ค่อยเน้นเกาะถนนเท่าไหร่ เช่นถ้าผมใช้ยาง soft ปุ๊บ สังเกต PP โดดไป 650 แล้ว ทีนี้ถ้าเราใช้ยาง soft เนี่ยเราจะต้องจำกัดกำลังเครื่องให้เหลือประมาณ ตอนนี้ผม 377 แรงม้า ผมจะต้องจำกัดมันให้เหลือ เนี่ยผมจะต้องใช้ประมาณ 340 กว่าแรงม้านั่นเองสำหรับสนาม High Speed Ring เราใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณ 6 นาที 30-40 วิโดยประมาณ สนามสุดท้ายก็คือสนามนี้สนามหากินเลย เพราะว่าแป๊บๆรวย แต่ก็จะต้องออกแรงเยอะหน่อย สนามแรลลี่นั่นเอง ข้อดีคือมันแข่งแค่รอบเดียวใช้เวลาแค่ 3 นาที 30 วิโดยประมาณ ข้อดีก็คือไม่ว่าเราจะขับห่วยแตกขนาดไหนยังไงเราก็ได้ 50,000 กว่า แต่อย่าไปชนบอทวิ่งยังไงก็แล้วแต่ขอให้อย่าไปชนมัน ส่วนคนที่ขับแรลลี่ไม่เป็นแบบผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ้ยขับยังไงวะสำหรับคนเนี่ยขับไม่เป็นแบบผมเนี่ยมันขับกันยังไงวะให้มันขับได้ดีโอเค trick อย่างแรกเลย ปรับโหมดให้เป็น easy ก่อนนะเพื่อความง่ายของเราแบบนี้เลย option แล้วก็มาที่พลิกเลือก easy ง่ายๆเพราะว่าเราขับไม่เป็น <laughs> เพราะว่าเราอ่อนเพราะฉะนั้นเราเล่นง่ายๆดีกว่าหลังจากนั้นซูมคู่แข่งให้เจอรถกากสุดก็คือ Peugeot RCZ กดเข้าไป Enter เข้าไป เข้าไปเลยจนกว่าเราจะเจอคู่แข่งที่กากที่สุดก็คือ Peugeot RCZ ใช่ไหมเนี่ยมันคันนี้ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เราก็ออกมาใหม่นี่ Genesis ออกเข้าออกเข้าออกเข้าออกเงี้ยจนกว่ามันจะเจอมันจะแรนดอม คู่แข่งมาเรื่อยๆเราเจอแล้วเปอร์โย RCZ พอเราสุ่มได้แล้วเนี่ยพอเราเล่นเสร็จปุ๊บเราก็เล่นต่อเล่นต่อได้เรื่อยๆมันจะเจอแต่คันเดิมโอเคเราไปดูวิธีการขับดีกว่าว่าขับยังไงไม่ให้โดนชน <laughs> ส่วนใหญ่บอทชอบมาชนไปดูกันเลย มาถึงเราก็ปล่อยให้มันวิ่งไปก่อนเลย แล้วเราค่อยๆตามมันไป ปล่อยมันไป ค่อยๆตามมันไป วิธีของการขับแรลลี่ก็คือไม่ต้องเหยียบคันเร่งเต็มนะเพราะว่าแรงม้ามันสูง อันนี้คือโมมาเต็มนะครับ ส่วนตรงก่อนกระโดดเนี่ยให้เราเหยียบเบรก นิดนึงก่อนแตะเบรกไม่งั้น รถมันจะเหาะ เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแซงมันนะ อย่าไปแซงมัน <laughs> เพราะว่าถ้าแซงเราตอนแซงมันตอนเนี้ยเดี๋ยวพอเราไปถึงทางโค้งอ่ะมันจะมาแปะท้ายเรา มันจะมาชนเรา มันจะทำให้เราไม่ได้คะแนน ไม่ได้รางวัลขาวสะอาด เนี่ยค่อยๆเหยียบเนี่ยผมเหยียบเบาๆเห็นไหม 30-40% เนี่ยค่อยๆไล่มันไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ คือพอเราเหยียบเบามันจะทำให้เรา control ได้ง่ายขึ้น ถ้าเหยียบมิดเกเนี่ยล้อจะฟรีแล้วทำให้เรา control ยากขึ้นอันนี้คือเนี่ย โดยความที่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นก็ทำประมาณนี้ครับค่อยๆไปไม่ต้องรีบ สำหรับที่ใครเทพแล้วเนี่ยก็คือสามารถวิ่งผ่านตั้งแต่ครั้งแรกไปได้เลย ไม่ต้องมา รอมันแบบนี้ เหตุที่เราต้องรอมันเพราะว่าถ้าเราแซงมันเนี่ยแล้วเราแซงไม่ขาดเนี่ย มันจะชอบมาชนเราเรื่อยๆทำให้เราไม่ได้รางวัลขาวสะอาดนั่นเอง ก็คือได้เงินเพิ่มอีก 50% เพราะฉะนั้นเวลาแซงคือต้องแซงให้ขาดเลย เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเวลาเราตามหลังคือเราจะหาจุดแซงให้เริ่มหาจุดแซงตั้งแต่ตรงเนี้ยตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปเราหาจุดแซงได้เลย อันนี้เราจะแซงตรงไหนก็ได้นะถ้าเห็นจังหวะปุ๊บแซงได้เลย นี่ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆไล่ ไม่ต้องเหยียบแรงค่อยๆไป เข้าวงในไว้ พอเหยียบเบาก็จะคุมได้ง่าย สำหรับคนเล่นพวงมาลัยก็ตั้งพวงมาลัยอ่อนๆมันจะหมุนได้ง่ายวงเลี้ยวผมตั้งไว้ประมาณ400กว่า450องศา ค่อยๆไปปึ๊บ ส่วนใหญ่แล้วเวลา ถ้าเรามาก่อนเนี่ยมันชอบมาแปะเราแต่แถวนี้แหละ มันชอบมาชนเรา ไป อย่างผมจะแซงมันแถวๆนี้ก็ได้ อันนี้คืออีกประมาณ3โค้งก็เข้าเส้นชัยละ ประมาณนี้การขับแบบง่ายๆก็คือค่อยๆไปนั่นเอง ไม่ต้องเหยียบแรง โอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาฝากกันเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ